สวัสดีจ้าพี่น้องยามบ่ายๆมานั่งรอพ่อใหญ่เลาล้างรถ น้อยๆรออยู่ห้องพู้นล่ะพี่น้องเพิ่นบ่มานำสาวเดือนว่าเอามอไซค์มาเช็กนำผาว่าบ่เป็นหยังว่าซั้นว่าช่างเว้า ช่างมอไซค์ว่าบ่เป็นหยังมอไซค์ไฟมันโชว์นึกว่ามันสิย้านมันวูบมันหยังขี่ไปยามทางเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกว่าซั้นว่า เช็กแล้วนะทุกคนก็เลยจอดรถไว้อยู่หน้าเซเว่นหน้าโลตัส ก็เลยมานำพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาล้างผู้เดียวเลาเว้า ล้างผู้เดียวเพิ่นเว้า นะคะ สาวเดือนก็นั่งรอเลา นะคะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็ ร้อนแรง บรรยากาศร้อนแรงพี่น้องบรรยากาศแดดคักแดดแน่ บรรยากาศแดดก็จริงเด้อพี่น้องแต่ว่าสมุยนะคะทุกคนสมุย คลื่นก็ยังแรงคือเก่าอยู่นะคะสาวเดือนเบิ่งข่าวแล้วนะคะทุกคนเป็นหยังคลื่น คือขึ้นแรงแท้ในเกาะสมุยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งข่าวเพิ่นว่าเกาะน้ำแข็งขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้บ่หรือขั้วโลกเหนือ ละลายพี่น้องเกิดจากสาเหตุอัน โลกร้อนว่าซั้นว่า สาวเดือนเบิ่งข่าว มันก็เลยมีผลกระทบต่อประเทศไทยเราน้ำทะเลเลยขึ้นสูง นะคะมีคลื่นแรง ก็ยังว่าแปลกใจอยู่เป็นหยังน้ำทะเลคือ น้ำคือขึ้นหลายผิดปกติเกาะสมุยนะคะ เป็นเพราะสาเหตุอันนี้ นะคะโลกร้อนเฮ็ดให้น้ำแข็งละลาย เล่นว่ายน้ำ พาลูกสาวไปก็บ่ได้ว่ายน้ำบ่ได้เล่นน้ำซ้ำ ฟ้าวพากันกลับมาคือเก่า มื้อสาวเดือนไปนะแต่ย้านอีหลีเดะเนาะพี่น้อง คลื่นมันแรงคักอีหลี นะ แรงจนเป็นตาย้านพู้นแหล้ว พ่อใหญ่หยอดเหรียญใส่ แล้วเอา น้ำยามาฉีดใส่ล้อรถ น้ำยาฉีดใส่ล้อรถพี่น้อง ว่าสิล้าง เปิดแฮงหลาย เขาเจ้าบอกว่าใส่เบอร์ 1 <laughs> พ่อใหญ่ย้านบ่แล้ว ใส่เบอร์ 2 หรือเบอร์ 3 มันแฮงเกิน แฮงเกินพี่น้อง พุ้นน่ะ ลาวสีดจวดจวดจวด รถก็หลายหลาย รถก็หลายคักหลายแน่ ถ้าได้ฮอด 5 โมงแลงเลยนี่พี่น้อง 3 โมงกว่าสาวเดือนออกมา เกือบ 4 โมง 3 โมงกว่าเกือบ 4 โมง อู้ย แล่นเร็วเลยพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นลีแม่เพิ่น สาวน้อย ลูกครึ่ง ลูกครึ่งฝรั่ง พ่อเพิ่นเป็นฝรั่ง ตาซังแฮง ดังโด่งๆ นะพี่น้อง ไปใกล้อะเสียงดังโพดพี่น้องนะคะ เสียงเครื่อง ใกล้สิแล้วแหละ คาเดียว ใกล้สิแล้วแล้ว นั่งรอแบบชิลๆไป มื้อนี้เคอรี่ว่าสิมาส่งของอีก ท่านได้เห็นเนาะไม้ตั้งขาโทรศัพท์สาวเดือนยังบ่ได้อยู่ รอมาเป็นเกือบ2อาทิตย์แล้วเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะแม่นรอโดนแฮง รอโดนคักโดนแน่ <laughs> ถูไปพ่อใหญ่เจ้า นั่งท่า จักหน่อยเราก็แล้วล่ะ แล้วเฮ็ดค่าเดียวพ่อใหญ่ เฮ็ดค่าเดียว ว่าสิซอยเฮ็ดแล้วบ่ให้เฮ็ดดอก เราเฮ็ดเอาแล้วเนาะ ค่าเดียวบ่โดน บัดนี้ก็รอเราแล้วก็สิไปเอามอไซค์ ว่าสิเข้าไปตลาด ว่าสิเข้าไปเบิ่งอันกระถางดอกไม้พ่อใหญ่เราเว้ามีอยู่ เราเข้าไปเบิ่งร้าน เข้าไปซื้อฟองน้ำเราเมื่อกี้นี่ สาวเดือนบ่ได้ลงไปนำเด้ อยู่ในรถ เราสิพาแวะเข้าไปเบิ่งกระถางดอกไม้เราเว้านะคะ ก็สิเข้าไปแวะเบิ่งอยู่ มาแล้วก็สิเลยไปตลาด เพราะว่ามอไซค์จอดอยู่หน้าตลาดเดี๋ยวนี้พี่น้อง ไปแล้วก็สิไปซื้อกับข้าว ไปซื้อขนมจีนก็ไปซาวขนมจีนกินกับผักสดๆเนาะจ้ะ พ่อใหญ่เราพิถีพิถันคักเด้พี่น้อง เราพิถีพิถัน ไปก็สิได้อันผักหญ้าเฮานั่นละไปกินกับยำขนมจีนเนาะ คิดว่าอยากกินยำขนมจีน มื้อนี้คิดอยาก พยายามลดอาหารการกินลงจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าน้ำหนักขึ้นหลายแฮง ข้าวแลงก็สิบ่กินนะจ๊ะ คันข้าวแลงเราบ่กินมันก็โอเคอยู่พี่น้องนะ น้ำหนักเกินละ มีแนวตามมาโลดเด้ อายุหลักสี่แล้วก็เว้ายากพี่น้อง อายุหลายขึ้นแล้วมันสะสมมาเนาะ ความดันเบาหวาน นะคะ อยู่นี่เขาเจ้าก็อยู่กับอันต้นมะพร้าว เขาเจ้าปลูกมะพร้าวหลายหลายพี่น้อง ธรรมชาติแฮง เขาเจ้า โอ้ อนุรักษ์ธรรมชาติได้ดีขนาดเลย เกาะสมุย เขาเจ้าปลูกอันทุเรียนอยู่ในเฮือนเขาก็ปลูก ต้นงาม ทุเรียนเขาเจ้าก็ได้ บัดสาวเดือนปลูกอยู่บ้านน่ะนะ ซื้อมาต้นละ 300-400 300 ขึ้น ต้นใหญ่อยู่เด้ 300 กว่าบาทอยู่ทางบ้าน ปลูกยามใดตายยามนั้น จะแม่นบ่มีวาสนาพี่น้องเอ้ย มันเป็นนำคนปลูกหั้นล่ะ เบิ่งล่ะ เพราะอยู่ในบ้านมันมีคนปลูก ทุเรียนมันใหญ่เด้ ใหญ่ได้กินหน่วยก็มี มันเป็นนำวาสนาบ่ มันยากแฮงเนาะ เฮาก็อยากได้ล่ะ ทุเรียนมัน ผู้ใดได้ คันได้ปลูกในบ้านเฮา ในเฮือนเฮาจักสี่ห้าต้นนี่ โอ้ย สุดยอดเลย บ่ต้องซื้อกิน ทุเรียนแพงอีหลี ทุเรียนมันแพง คันได้สี่ห้าต้นก็เอาหั้นนะพี่น้อง ถ้าบ่ได้นะคะ แล้วล่ะบ่ ใกล้แล้วแล้ว ลูบๆ คลำๆ อยู่ อันนี้ ใกล้แล้ว ลูบๆ คลำๆ ไปเบิ่งก่อน Darling, you want I help?
Maybe.
What you want?
เลือก สส.ภูมิ พิพิธ รัตนรักษ์ พรรคภูมิใจไทย เบอร์ 5 เบอร์ 5 เบอร์ 5
เฮ็ดซอยลาวก่อน ลาวซื้อมาจากอันห้างอุปกรณ์ของลาว ลาวแวะซื้อเมื่อกี้นี่ละ อันเหลืองๆ ตัวนี้ ทำความสะอาดคันซีรถ <laughs> ซอยกันทำมาหากิน โอเค นี่ เมก มันก็บ่ยากแล้ว ถูคราวเดียวเนาะพี่น้อง มันก็บ่ยากเท่าใดละ ถูคราวเดียว สีรถ นี่ ไอศกรีม เฮ็ดดีเลยเด้อเจ้าเด้อ พ่อใหญ่เอ้ย เจ้าอย่าว่าข้อยเฮ็ดบ่ดี ข้อยเฮ็ดดีคักแล้วนี่ นี่ You see, very good now นะ มันก็บ่เปื้อนปานใดดอกจ้า มันก็บ่เปื้อนปานใดเจ้าเอ้ย ออกเลยเด้อหวยทะเบียนรถ <laughs> ออกเลยเด้อจ้า ทะเบียนรถเอ้ย แต่ว่าออกเทื่อนึงแล้วได้สามโตเลยจ้า 4 หยังเนาะ 43 หยังละ อ่ะ เรียบร้อยละพ่อใหญ่เอ้ย นะ รถคันนี้ก็มาละ เอา darling, finish I make แล้วละค่อยนะ โอ้ ไปนั่งเอาน้ำ นั่งเอาน้ำ น้ำยาละบัดนี้เจ้าเอ้ย ไปรอพ่อใหญ่ลาวเฮ็ด ไปซอยลาวทำความสะอาดคันซีรถ แล้วแล้ว บัดนี้คันลาวขัด บัดนี้ลาวก็สิเอาน้ำไล่เทื่อเดียวเลย ล้างเทื่อเดียวเลย เสร็จพิธีนะคะทุกคน เพราะว่าสาวเดือนไปขัดคันซี ทำความสะอาดคันซีรถให้ลาวแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮง อ่ะ สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องนะคะ